โอเคเอาล่ะทิมมี่ นายเข้าไปในนั้นสิ เออให้ผมเข้าไปจริงๆเหรอครับ มันจะไม่อันตรายเหรอครับ เอาเถอะนะ นายเป็นตัวทดลองนะ นายก็ต้องทดลองสิ วางอาวุธก่อน โอเคครับ ส่งมันมาให้ฉัน เอาละเข้าไปเลย เออ เออ โอเค เปิด เออ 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 เฮ้ย เข้าไปแล้ว อ้าวเฮ้ย โอ้ข้างในโคตรหนาวเลย เฮ้ย โอ้ เออ เฮ้ย หนาว หนาว เอาละทำการปิดตัวได้ เออ หนาว หนาว เออ เออ โอ้เอ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมถึงเสื้อผ้าของเขาถึงกระเด็นออกมา เฮ้ย โอ้ เออ เออออกไป ออกไป เฮ้ยจริงๆเลย เฮ้ยหุ่นยนต์เป็นเหล็กจะสามารถฉีดได้ไหมเนี่ย เฮ้ยได้ด้วย โอ้ ยินดีรับใช้ครับนายท่าน โอ้ ว้าว ใส่ชุด ชุด ใส่กางเกง เอาล่ะ ผมกินอะไรที่จะรับใช้แล้ว ขอใส่กางเกงครับ เอาละดีก็เอาอาวุธอันนั้นมาให้ผมหน่อย โอเคตามที่คำสั่ง โอ้โทษทีนะพอดีว่าปืนมันลั่นน่ะ เออ ขอบคุณครับนายท่าน เออ เอาละทีนี้ก็จะให้ผมไปทำอะไรงั้นเหรอ ไปจัดการไอ้พวกคน ไอ้พวกกลุ่มผลไม้พวกนั้น ไอ้พวกเด็กวัยรุ่นนั่น โอเคครับ เฮ้ย นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ยศัตรู ศัตรู เออยังไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วมันรู้จุดอ่อนด้วยเออ เล่นเท้าเลยเหรอเอออันนี้มันรู้สึกว่ามันคล่องแคล่วกว่าไอ้เมื่อตอนนั้นอีก เฮ้ย เออ ล่วงเป็นมะม่วง เฮ้ย ฉันมาช่วยนายแล้ว เออ เมื่อจะตีฉัน ไอ้นายตีตีตีอะไรภาษาอะไรของแกเนี่ยเออ เราเป็นอะไรที่กระจอกมากเลยนะเพื่อน ใช่แล้วโอ้โห ถึงกับล่วงเป็นมะม่วงเลยเป็นกองกองเลยน่ะ เออ สู้ไม่ไหวเลย ไอ้ เฮ้ย เฮ้ยสู้ไม่ไหวเลย มันแข็งแกร่งกว่าแต่ก่อนเลย ตอนนี้ทำไมมันถึงได้เปลี่ยนเป็นหุ่นยนต์นะเอ้ย เฮ้ยเออเล่นขาด้วยโอ้โหเตะอีกอือเออเออ เออ เอ้ย มันเอาถ้าพวกเราเล่น ล่วงมันมะม่วงเลย มะม่วงก็ล่วงได้นะเว้ย เอ้ยอะไรอะไรอะไรเออ อะไรของแกอะไรของแกเออ ทำอย่างกับว่าพวกเราเป็นมะม่วง เออพวกเราไม่มีทางสู้มันได้ เฮ้ยเอาละสวยจังหวะแล้ว เฮ้ย นี่ นี่ เอออ้ายตัวอะไรมาทำอะไรด้านหลังฉันวะเนี่ย เอ้ยจับแสบแล้วไอ้ตัวจิ๋ว เฮ้ย อยากตายใช่ไหม เฮ้ยเออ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 นี่แน่โอ้ย ขาฉัน เท้าฉันหายเลย ไอ้เด็กแสบนี่เอ้ย เอ้ย เออ โอ้ยยิงเต็มเต็มฉันเลยจะไม่ยอมหรอก เอ้ยเปิ้ลสู้เขา เฮ้ยไอ้เลยโอ้ หมดแรง ไม่มีแรงแล้ว เออ ฉันเป็นหุ่นยนต์ฉันก็อึดเนาะไม่จะเหลือครึ่งตัวฉันก็ยังมีชีวิตได้ฮ่าฮ่าฮ่า ตายแล้วไอ้เด็กบ้า ไม่ เพื่อน เฮ้ยฉันยังไม่ตายได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยฉันก็จะแก้แค้นให้หน่อยเออกระดูกหักเลยตู เออฟาดไปเต็ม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  ฟาดไปเอออ้าย เฮ้ยเจ็บแสบแล้วนะ ไอตัวครึ่งไอตัวครึ่งตัวไอตัวครึ่งตัวไอตัวครึ่งตัวเฮ้ยเอาด่าใครกันแน่ เป็นไง เฮ้ยเลยตัวนี้ ยืนบื้อเหรอแกยืนบื้อเหรอยืนบื้อยืนบื้อยืนบื้อทำมะเขือ ยืนบื้อทำมะเขืออะไร เฮ้ย นี่ อีกส่วนหนึ่งทำงาน เฮ้ยเดี๋ยวมันมี skill สามารถใช้อีกส่วนหนึ่งได้งั้นหรือ โอ้โหไส้ติ่งแตกไส้ติ่งหลุดไปตั้งนานแล้ว เอายิงใส่ตัวเอง โอ้โหยิงเข้าไส้อีก เออพวกเราไม่ไหวกันแล้วสภาพ พวกเราจะสามารถผ่านไปช่วยคนอื่นได้ไหม พวกเราจะมีคนอื่นมาร่วมด้วยช่วยไหม นี่คือสิ่งที่ฉันคิด นายอยากได้พลังไหมข้าวโพด เฮ้ยเสียงจากไหน อยากได้สิ เพราะฉะนั้น ก็จงรับสิ่งนี้ไป เอาละ ดูดู ดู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  รู้สึกว่าฉันแข็งแกร่งขึ้นอย่างมาก และและและพลัง ฉันมีอำนาจแล้วล่ะ ฉันจะไป ฆ่าไอ้พวกนั้น เดี๋ยวฉันจะไปอยู่ฝั่งเพื่อนของฉันแล้ว เพราะพวกมันกระจอกเกินไป เฮ้ย แต่ฉันจะช่วยมันสักนิดหน่อยในการคืนชีพ ฟิงฟิง ฟิงเอาล่ะพวกมันฟื้นแล้วเดี๋ยวเวลาที่ฉันจะต้องหายตัว เฮ้ยนี่ ข้าวโพดข้าวโพดได้อยู่ไหน เฮ้ยหรือว่าไอ้คนเมื่อกี้นี่มันคือใครอะไอ้เสื้อแดงอะ ไอ้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วข้าวโพดถูกจับตัวไปเหรอ แล้วทำไมพวกพวกเราได้ฟื้นมาแบบนี้ล่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเปิ้ล มันบ้าเลยวะเนี่ย เฮ้ยเราต้องออกไปตามหาเปิ้ล เราต้องออกไปตามหาเปิ้ลให้ได้ เออ เราต้องออกไปตามหาเปิ้ล ต้องออกไปตามหาเปิ้ล อ๋อเอ้ยไม่ใช่เปิ้ลข้าวโพดดิโอ โอ้แม่งกกกกกกกเลย ไม่เราจะทำไงดีเราไม่มีข้าวโพดพวกเราก็เหลือแค่สองคนแล้ว เราจะต้องร่วมด้วยช่วยกัน เฮ้ยนี่พวกแก เฮ้ยเปิ้ลข้างหลัง เฮ้ย ไม่นะผมยังไม่อยากตาย อ้าวต่อยวุด ก็ต่อยคืนสิเออนี่ขนาดฉันใส่เกราะนะเนี่ยแต่ต้องไปแกล้งต่อยขาฉันขาด้วยเออแม่ช่วยผมด้วย อะไรวะอยู่ดีๆก็ร้องไห้เป็นเด็ก อ้าวกลัวใช่ไหม กลัวเหรอ จะไม่ได้กลัวฉันฉันแค่ล้อเล่นเว้ยเออ โอ้แต่ทำไมมันไม่เห็นทำอะไรฉันได้ได้อีกเจอของจริงใช่ไหมโอ้ยมันเจ็บตัวมากกว่าโอ้โหของจริงนะแบบนี้ โอ้ชิต ท่าอิทลุมตุง อิทลุมอะไรคืออิทลุมวะ เรา ขาดเปิ้ลไม่ได้เพราะเราต้องมีคนมากกว่านี้เราถึงจะสู้ได้ เปิ้ล นี่ฉันทำอะไรให้นายหรือเปล่าอะ หรือว่าพวกเรากากเกินไป เอ้ย เอ้ยเปิ้ลเอ้ยไม่ใช่ข้าวโพดนั่นมันตัวฉันแล้ว โอ้ยสลับชื่อตลอดเลย ข้าวโพดที่กระโดด เราต้องการนายจริงๆนะฮะ แต่ได้นั้นก็มีเสียง ฉันได้อัปเกรดตัวเองมาแล้ว ฉันมีเกาะที่แน่นหนา เฮ้ย แกคือใคร ไอ้เจ้าหมอนี่อีกแล้ว อ๋อ ว่าไงแจ็คเอ้ยไม่ใช่ ว่าไง เออชื่ออะไรวะ จำชื่อไม่ได้ว่าไงเพดาน เอ้ยว่าไง ไอ ไอ้โกง แต่ละชื่อ ไอ้โกงไม่ได้เจอกันนาน ขอซัดสักหน่อยนะ เอ้ย ถ้าแกแพ้ แกก็คือไอ้ขี้ขลาด เออ ตกลงกันแบบนั้น ก็ได้ เอาเปิดก่อนละ เฮ้ย เอ้ยเอ้ยต้องมีจุดอ่อนสักจุดหนึ่งเฮ้ย ตื่นดื้อเออ เป็นยังไง แกก็ยังเป็นไอ้ขี้ขลาดอยู่ดี ฉันก็แค่หน้าแดงต่างหากนะ ไม่มีอะไรที่ฉันต้องกลัวอีกต่อไปว่าฉันคือผู้ชาย เฮ้ย ฉันจะไม่กลัวแกหรอกฉันจะไม่กลัวแก เอ้ย เอาหยิบปืนอีกข้างทำไมล่ะปะโถทำไมสตูปิดจังเอาเอาเอาใหม่ take ใหม่ action ฉันจะไม่กลัวแก อีกหรอก เฮ้ย ฉันไม่กลัวแก หรอกนะไอ้ป๊อตเอ้ย ฉันก็จะไม่กลัวแกอีกต่อไป เข้ามาเลย เว้ย โอ้ แล้วแกทำให้ฉันกระดูกหัก เฮ้ยเอ้ย แกคิดว่าไอ้ปืนแบบนั้น จะทำอะไรฉันได้โปรดติดตามตอนต่อไป